การของเชิงยุทธศาสตร์ หรือการใช้ประโยชน์ในมิติของการทำงานในแผนภาพใหญ่ในปัจจุบัน มีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญและความเป็นมืออาชีพสูงนะคะ อธิบายยังไงว่าแม้ว่าโครงการนั้นได้เดินหน้ามาก่อนนะคะ และความเป็นปัจจุบันมีความต้องการอย่างไร แล้วการวางแผนในภาพอนาคตเราจะเดินหน้าอย่างไร สิ่งเหล่านี้ค่ะเรื่องของการประเมิน เรื่องของการใช้ประโยชน์ เรื่องของการมองใน ภาพของ ความคุ้มค่านะคะในการลงทุนเม็ดเงิน ซึ่งตอนนี้ในบทบาทหน้าที่ที่ทาง ศูนย์ขับเคลื่อนผลงานวิจัยด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ได้ตั้งขึ้นที่วช.แล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์นภาวรรณนะคะได้เป็นผอ.ศูนย์แล้วก็มีทางทีมมาช่วยกัน จึงทำให้ เวลาเราช่วยกันอธิบาย ช่วยกันตอบในเรื่องของตัวงาน ในเรื่องของเม็ดเงินการลงทุนที่ผ่านมา ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเราแสดงให้เห็นถึงมิติของความคุ้มค่าผ่านกลไกการทำงานต่างๆเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้ก็มีความท้าทายเกิดขึ้นใหม่นะคะในปีงบประมาณ 2568 หลายท่านคุ้นเคยแล้ว หลายท่านก็เห็นภาพแล้ว ก็คือแผนวิจัยเป้าหมายหรือแผนมุ่งเป้าที่ทางกลไกของทางคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิทยากรรม หรือที่เรียกว่ากสวนะคะท่านได้กำหนดให้เกิดขึ้นในปีงบประมาณ 2568 แล้วก็ทางสกสวท่านก็เป็นเลขานุการกิจในการส่งต่อประเด็นแผนวิจัยมุ่งเป้านะคะไปยังหน่วยบริหารทุนต่างๆ ในสล็อตแรกของการทำงานสักประมาณ 8-9 ประเด็นนะคะจะมาที่วช.เนี่ยเป็นเจ้าภาพอยู่ 2 ประเด็น ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคือเรื่องของแผนบริหารน้ำแล้วก็เรื่องของ PM 2.5 ซึ่งเม็ดเงินก็สูงทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีหน่วยภาคีร่วมอย่างเช่นสวก.ท่านก็เข้ามาช่วยทำงานด้วย จริงๆในบทบาทของแผนมุ่งเป้าวช.ยังมีอีกแผนหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องพยาธิใบไม้ในตับ แต่อันนั้นทางสวรสท่านเป็นเจ้าภาพวช.เป็นหน่วยร่วมนะคะวช.เป็นเจ้าภาพ2เรื่องคือ PM กับเรื่องน้ำยังไงก็ตามต้องตอบว่าแผนมุ่งเป้าจะเดินหน้าไม่ได้เลยอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ได้รับ งานโครงการแผนงานที่มีการสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็มีความพร้อมของเรื่องของตัวกลไกการทำงาน เทคโนโลยีนวัตกรรม องค์ความรู้นะคะแล้วก็เครือข่ายความพร้อมของการทำงานของท่านนักวิจัยที่เกิดขึ้นภายใต้แผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นก่อนหน้าตั้งแต่มีเรื่องของกองทุนววนหรือก่อนหน้านะคะ มีระยะเวลาในการทำงานไม่น่าเกิน 2 หรือ 3 เดือน ในการที่จะหยิบเรื่องของความพร้อมของกลไกต่างๆ เข้ามาสู่แผนมุ่งเป้า ก็ปีนี้ของปี 68 วช.ก็เดินหน้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็น ตัวอธิบาย หรือว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงโอกาสและก็ความคุ้มค่าของงานด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่ เดินหน้ามาก่อนนะคะ มีท่านนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญสูง มีโครงการที่มีความพร้อม มิติต่างๆ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ สอดคล้องกับแผนงานที่เป็นเชิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ในโอกาสนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะ ก็ยังนะคะมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนท่านนักวิจัยนะคะ ภายใต้ความกรุณาของท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านกรรมการวิชาการนะคะ แล้วก็ความตั้งใจอย่างดียิ่งของนักวิจัยทุกท่านในการทำงานให้แผนงานด้านนี้ของเราได้ประสบความสำเร็จนะคะ ได้สามารถประเมินโอกาสประโยชน์และความคุ้มค่าได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานอื่นใดของทางศูนย์ขับเคลื่อนผลงานวิจัยทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสู่การใช้ประโยชน์ที่จะได้เดินหน้าต่อไป ทางวช.ก็จะยินดีให้การสนับสนุน และก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ขอใช้โอกาสนี้ในการประกาศเจตนารมณ์แล้วกันนะคะ ว่าวช.ยินดีสนับสนุนนะคะในกรอบงานวิจัยด้านแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ